คุณยายพา คุณยายพาเจ้าจะไปไหน รอด้วย
ไปเอาปลาไปเอาปลา
ไปจับปลาเตะป้าดจะมาปล่อยมาเลี้ยงไว้ตั้งหึง
ปลาธรรมชาติ
โอ้ยเบิ่งยายพาจับปลาเด้อบัดนี้ยายพาสูบ สูบเอาปลา สูบน้ำเอาปลาสูบน้ำออกใส่อ้อย อืมอ้อย
ไม่ทานจับมันไม่หาจับ
ไปแม่ลงจับหรือเมืองหนองปลา <laughs> หนองปลา เหลือแต่ว่าสิมาจับปลา ไม่เห็นขี้ตมแล้วถอย
เบิ่งดูพุ่น ตมคอยบ่ไหว
มันคือขังอยู่แต่หม่องเดียวยายซาน ระบายน้ำ ได้ปลาพร้อม ได้น้ำใส่อ้อยพร้อมจะมันดีซะ แต่ปลูกหน่อยๆซ้ำนี้มันก็ได้เงินเนี่ยเนี่ยให้เดียวกับเท่านั้น
แมน
เนอะ
แมน
เห็นเงินหลายหมื่น เออ เฮ็ดหน่อยก็เป็นเงินเฮ็ดหลายก็เป็นเงิน เงินหมดขอเฮ็ด เดี๋ยวเฮ็ดบ้างเว้ย ของลงมือเฮ็ดเอิ้นหาแต่คน มาช่วยนะ เพิ่นเฮ็ดเองได้ลงมือเองได้ แต่ละอันอันอัน ไอ้หยังก็ได้
มี
เออเมีย ต่อน้ำ หม้องนี้มันก็นั่นแล้วเนาะ ต่อยื่นไปหม้องพุ่นมันเหี่ยวหลาย นี่แหละเด้อ ชาว
ชาวนา
นาชาวสวนชาวไร่อ้อย
ชาวไร่ชาวนา
นั่นจังเห็นเงิน ตากตรำ หน้าสู้ดินหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน อันสั้นก็บ่เป็นเงิน ผู้ใด มีหน้าที่การงานดีๆเฮ็ดดีๆแล้วก็ทนเอาเด้อสู้เอาเด้อ ผู้ใดมีการมีงานทำแล้วก็ได้ อย่าท้ออย่าถอย ท้อได้แต่อย่าถอย มาเบิ่งเพิ่นชาวไร่ชาวนาแฮงลำบากลำบนคัก น่ะ อ้าวเป็นหยังทรงสิหมดน้ำมันแท้เครื่องก็ได้ เครื่องสูบน้ำ
คือบ่ถ่าบังมอด
ฮอดจะมาเด็ดมาได้ฮอดจ้ะ
ฮะ
ฮอดนี่มองมันมาแล้วมันฮอด
มาแล้วแต่บ่ทันฮอด
เออ
เจ้ามาใจฮ้อนแท้สัตว์
มันฮอดหนองเดียแต่เช้า
เอาฮอดหนองเรือแต่เช้าปานนี้มันคือบ่ฮอดบ้านสัตว์
ยังว่าหรอตัวมันอยู่ใส่
โอ้ย เธอรู้บ่รถติดคานมาจอด มาคานมาจอดมา
ฮอดหนองเรือแต่เช้ามันสมควรฮอดบ้านเฮาแล้วเด้ป่านนี้
ตั้งแต่โคราชมาขอนแก่นนี่แฮ่งคัก
มันจงว่าสิฮอดเลย
เออ
มันติดแต่โคราชโคราชออก จากโคราชมาฮอดหนองเดียแต่เช้าปุ๊บไม่อยู่ใส่อยู่แต่เด็ก
เดี๋ยวข้อยสิให้เจ้าพาข้อยไปหาซื้อท่ออยู่
บ่แม่นเพิ่นเลยบ้าน
พ่อยัง
ท่อนี่ล่ะ
เฮ้ยเห็นอะไร
เอามาเฮ็ดหยัง
เจ้าว่างก่อน
เอามาเฮ็ดหยังเธอ
เอาเอาข้อยเอาท่อหลังบ้านมาใส่ท่อน้ำนั่นข้อยก็สิเอาท่อน้ำไปใส่หลังบ้านตัว
อ๋อท่อ อืออือท่อใส่น้ำระบาย
น้ำมันพาแต่เด็กน้อยไหลมันบ่มีอยู่น้ำห้อยมันมาห้อยเปิ้งเปิ้งนี่กันค่อยเออเออ
คือมันไม่อา
ฮะ
มันสิเบิดเหรอ
น้ำมันมึงไปซื้อทำไม
มันสิเบิดแล้ว
น้ำมันสิหมดแล้ว ติดติดขัดขัดแล้ว
นั่นแม่เงิน ในกระเป๋านั่นซื้อจากสองร้อยไปซื้อตลาดเช้าเดียว
บ่ร้านไปเข้าตลาด
โอ้
เจ้ากูจักว่ามีด่าน
บ่มี
เออ
ดัน
แม่น
เอาอยู่หม้องของเฮามีด่านอยู่บ่ทันได้ฮอดด่านเด้ล่ะปั๊ม
ไปยากมายาก โอ้ย บ้านดอนหันตลาดเขาลัดทางแต่นั่น
โอ้ ด่านอยู่บ้านเฮา
สงกรานต์เนาะ เธอเพิ่น
ได้ดีกรีแล้วติเดี๋ยวนี้นั่นให้ตาจ้อยนั่นไป
ย่านครับ
บ่แม่นดีกรีดอกก็สิตรวจซุอย่างซั้นตั่วหน้าสงกรานต์บ่ว่าแต่หมวกกันน็อกใบขับขี่ไปพู้นแหล้ว
ว่ามันไปซื้อตลาดเจ้าก็ได้
เด้อเพิ่นสูบปลา เอาปลา โชว์ปลาช่อนตัวใหญ่ๆสิพู้นน่ะ คุ้มค่าอยู่ คุ้มค่าอยู่ คุ้มค่าเงินพัน
แต่ว่าบีบแต่ตั้งแต่
ค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าเหมาพันหนึ่ง ค่าน้ำมัน อีก
ต้มขี้แกง ปกติมันตกว่ามันคือชาคนเนาะ
โอ้คือเย็นดีแท้
อืมเจ้าบ่ย้านมันกระโดดลงอั่นใส่น้ำ
โอ้ ยมาเย็นดีแท้
แม่น ต้องการจั่งซี้แหล้วเพิ่งมานี่ลมก็ได้มื้อหนึ่งหั้นน่ะ เออเออ
ไปหิวขึ้นไปส่งหุ่นไป
ไป
ไปบัดนี้ไป
โอ้
ไปเฮา
แม่
อันนี้ได้ยิน
บ่สวงเด้ว่าติ
โอ้บางนี่จับเอาหมดแล้วก็เลยระบายน้ำทั้งพุ่นมาใส่นี่
บ่ทันได้จับระเบิด
เอาคือคือปล่อยน้ำมาใส่แล้วสั่น
มันถูก
แต่มันไม่ต้องไหนดอกเขาก็แล่นมันบ่ทัน
ก็สบายใจ
เออ แล้วมันมาเขาเฮ็ดไอ้เนี่ย แต่ข่อยแล่นเอาน้ำนี่ข่อยยังบ่ทันมันดีเลย
<laughs> งั้นแหละทำงานกับวัยรุ่น
เออ
ผู้เฒ่าทำงานกับวัยรุ่นนะ เลยได้แต่อ้าปากดูเบิ่ง
เออ แต่มัน
มันฮ้อน อ้อยก็เหี่ยว
เอา
อันนี้ก็ใครโชคดีตัวนี่สูบน้ำเอาปลาก็ได้อ้อยก็ได้
ให้ให้นี่ ให้นี่สูบน้ำสาธุไป
น้ำพร้อม
เออให้นี่ก็บ่เหี่ยวปานใดแต่ว่าให้นี่เหี่ยว
ให้นี่ว่าในสูบน้ำใส่นี่
ดูสิดูสิ ดูชาวไร่ชาวสวนอ้อยสิ
คือ มันมีทั้งหมด ก็ได้เจาะบาดาลบ่
บ่บ่มีประเทศของเขาที่เก่านี่ล่ะ
สิเฮ็ดบ่อยู่
มันทำ เพิ่นก็ว่ามันบ่คือเก่าแล้วเขาก็เลยบ่กล้าลงทุนอีกอย่างนะ
อืม
ไม้ไผ่นี่เอามาเฮ็ดหยังคือจั่งทรงคือแพแท้
ฮะ
ไม้ไผ่
โอ้ยปูข่อยเอามาเฮ็ดสะพานไกล
<laughs> เออแต่สมัยน้ำหลาก <laughs> จนฮอดหน้าร้อนก็เลย
โอ้ย เฮ็ดจังได๋แล้วก็แล้ว
พอฮอดหน้าร้อนไม้ไผ่ก็เลยผูเป็นตาอ้อยไฟดีแท้
นั่นเด้น้ำบาดาลก็อยู่หั่นเด้ อืม บ้านลูกชายเพิ่นสิมาอยู่สิมาลงทุน ข้อยก็เลยว่าน้ำบาดาลอันนี้เด้ ก็คือบ่เฮ็ดบ่สิเจาะเอาใหม่
อืม
อืม
โอ้เพิ่นก็มีโครงการสิมาบุกเบิกคือกัน
ถามหาเพื่อนเลย
นี่งั้นบอกว่า
อืม ไว้เกษียณ
เออบัดนี้ยายแดงก็เราก็ว่าบ่คือเก่าเขาก็บ่กล้าลงทุนอิหยังอีกแล้ว
อืม
แต่สานี่เขาก็เบิดหลายหมื่นแล้วเด้นี่
ขุดสระบ่อนี้เหรอ
แม่น ตะกี้ให้เขามาขุดอยู่นี่เขาก็เบิดตั้งเป็นหมื่นนี่
แมคโคร
เฮ็ดตาไซมาเห็นตาไซจะเห็นชาเขาบอกโอ้ยเขาว่ามันหลุมขี้นั่น <laughs> ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ <laughs> แต่คำตายแล้วเขามาเห็นมาอีกเด้นี่
โอ้
มันเป็นหมื่นนี่
เออมาขุดลอกสองเที่ยจังเป็นสระ
สองสามเที่ยพุ่นอ่ะสายไว้นี่
เออ
ที่แรกให้เพิ่นพูดให้เอาเงินยังให้สี่พัน
เจ้าเอาปลามาปล่อยบ่นี่คือมีแต่ปลาธรรมชาติ
นี่เด้อป่าธรรมชาติ
อืม ได้ปลาบ่อนั่นก็มาปล่อยใส่สระ
แม่นป่า
อืม ให้มันตั้งไข่ต้องท้องออกแม่แพร่ลูก
พวกเจ้าสิต้มปลาอะไรแน่
แล้วแต่เจ้าสิบริจาค
นี่แม่แล้ว
ปลาซิวก็บ่ว่าปลาขาว
แล้วแต่จะพวกเจ้าสิอยากอันใดต้มเลย ต้ม
ถามว่าอยากหยังถามผู้อยู่ทางหน้าพุ่น แล้วมีความอยากบ่
อยากจ้า
แล้วพากินหยังกินได้หมดเอาแม่นแม่นถิ่มลงหรือว่าแม่นมืออ่อน
เอออาทิตย์นี้ละ พอจะได้หิวขึ้นไปที่เก่าแม่ก่อน ที่แรกที่ว่าคอย
เจ้าบ่เอาไปเลือกปลา บ่เอาไปเลือกปลาติ
คอยมันกะละมังเยอะแยะ
โอ้อยู่พุ่นเออโอเค
คอยว่าจะให้เอาหลานให้ก็เล่นเข้าบ้านแหม่คอยก็เลิกทั้งหลานทั้งแลนปล่อยน้ำมึงน้ำข่อยน้องอยู่ทั้ง อันนู้นนี่ก็หอบลงไปพุ่น
เออ
ว่าข้าปล่อยน้ำมันพักกระเตงมือมาพี่อีกก็แล่นมันอีกอุ้ย
เออ
คุณละเมียให้กันเด้อ
เบิ่งเอานี่ละชาวไร่ชาวนา
เออ ตาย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 
ลูกหลาน เลนหล่อนพูดไปได้ดี มุมให้มุมมาก็ดีแล้วนะ
อืม
ลำบาก ทนเอาสู้เอาเด้อ
นี่ละแม่
ลูกหลานผู้อยู่ไกล เฮ็ดงาน
นี่แม่กำลังใจเขาบ่มีจักเม็ดนะ
ดีๆ
ให้กำลังใจ
เฮาให้กำลังใจเฮาล่ะยาย
เขาก็เลยให้เจ้าของเขาเอาดีนะ
เออ เฮาให้เฮาล่ะ ค่อยๆกันละตลอดชีวิตจนปัจจุบันเนี่ย กำลังใจจากตัวเอง เออเป้าหมายจากตัวเอง คิดเองทำเอง
คิดเองทำเอง
เออ ประสบผลสำเร็จมากน้อยก็ได้แก่ตัวเรา เบิกบานใจ
ก็น้ำบาดาลคอยก็ต่อเองด้วยนะน้ำประปาต่อขึ้นมาทุกคน
เออ เอาข่อย เห็นว่าคือกันละยาย เจ้าก็
น้ำนะคะหิวน้ำ
น้ำน้ำน้ำเย็น น้ำเย็นน้ำปั่นเด้เอาน้ำ อ่ะแค่นี้ก็เด้อคลิปนี้